สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ วันนี้ ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ นานๆนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่า มันฝนไม่ตกนะครับมันแรงนะครับ อากาศมันร้อน ขึ้นเขาเข้าป่ายากครับ น้ำก็ไม่มีนะครับ ก็เลย ห่างหายกันไปนานนะครับ มาวันนี้นะครับก็ เข้ามาดูอีกเหมือนเดิมนะครับ ว่า ในลำห้วยนี่มันจะมีน้ำไหมเพราะว่าฝนตกแล้วนะครับ แต่ไม่แรงเท่าไหร่ก็เลยมาดูว่ามันจะมีน้ำหรือ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลำห้วยนะครับ กลางป่าแห่งหนึ่งนะครับ ดูโอ้โหปีนี้นะครับ แรงมากนะครับ ฝนเพิ่งตก ก็ แรงยาวเลยนะครับ ดูต้นไม้นะครับ เฉาตายหมดเลยอยู่แถวนี้นะครับนำมาดูกันนะครับ ดูต้นไม้กันนะครับ นี่ ต้นไม้เสาตายหมดเลยนี่ แห้งเหี่ยวนะครับ จากป่าที่เคย เขียวนะครับ มาปีนี้นะครับ โอ้โหแรงสุดยอดเลย นี่นะครับ แห้งตายเลยนี่ครับ วันนี้เราก็มา อยู่ในลำห้วยนี่แหละเพราะว่า จะเดินไปไกลไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกน้ำยังไม่มีนะครับนี่ มาดูสภาพนะครับ โอ้โหสภาพ แรงปีนี้อันตรายมากนะครับไม้ ยืนต้นตายก็เยอะนะครับนี่ วันนี้เราก็ จะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นไม้ก็ล้มนะครับ โอ้โห นี่นะครับ วันนี้เราก็จะ ตามลำห้วยนี้ไปนะครับว่ามันจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็ เรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรนะครับ ในลำห้วยนี้มันจะมีน้ำไหมนะครับฝนเพิ่งตก ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ตกมาเมื่อคืน ครับนี่ โอ้น้ำไม่มีนะครับ ฝนมันไม่แรง ครับ ดูก่อนนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะมีอะไรไหมนะครับ โอ้โหนี่ไม้ล้มเลยนะครับ ไปทางไหนดี โอ้โหจะไปทางไหนดีเนี่ย ไปนี่เลยนะครับ นี่เลย ดูสภาพนะครับหน้าแล้ง ไม้ยืนต้นตายก็เยอะนะครับ โอ้โหกอไผ่ แทบไม่มีใบเลยนะครับ นี่ครับน้ำยังไม่มีนะครับ ว่าห้วยนี้นะครับถ้าเป็น หน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำจะ ถ้ามีน้ำไหลแล้วก็จะมีพวก ปูภูเขานะครับแถวนี้ เดี๋ยวปีนี้จะ ช่วงฝนตกช่วงที่น้ำหลากนะครับก็จะมาดูนะครับ จะพาทุกคนมาดูมา ดูว่าปูแถวนี้มันเหลือเยอะไหมนะครับ นี่ เรามาดูลำธารกันนะครับ โอ้โหห้วยนี้ไม่มีเลย น้ำไม่มากนะครับ ฝนไม่แรงนะครับ แต่ก็ จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ จะพาทุกคนมา นี่ มาดูลำธารแถวนี้มันจะน้ำมันจะมีไหม โอ้โห หน้าแล้งปีนี้อันตรายนะครับ วันนี้ก็มืดๆจักหน่อยนะครับว่า ฝนมันจะมาอีกไหมก็คอยลุ้นกันนะครับ นี่เราจะ ไปก่อนนะครับ น้ำก็ยังไม่มีนะครับ น้ำนี่ โอ้โห น้ำยังไม่มีอะไรวะ เราก็ จะ ไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเจออะไรข้างหน้า ข้างหน้ามันจะมีอะไรไหมนะครับ โอ้โหไม้ล้ม ก็ ป่าแถวนี้ก็ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะประมาณสัก4 กิโลนะครับ ก็เดินมาก็เหนื่อย เพราะว่า สัมภาระเราก็ต้องได้พกน้ำนะครับนี่ ต้องมีน้ำ พกน้ำมา หนักน้ำนะครับถ้าไม่มีน้ำเราก็ไปไหนไม่ได้นะครับเพราะช่วงนี้หาน้ำยาก ยิ่งในป่า ยิ่งหาน้ำยากเลยนะครับ เราจะเดินไปก่อนนะครับถ้าเราเหนื่อยเราก็พักเพราะว่า หน้าแล้งนะไม่ค่อยเดินไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่นะครับ ก็ มาดูก่อนว่ามันจะมีอะไร นี่ครับ ไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำแห้งหมด น้ำแห้งนะครับอากาศก็ร้อน เราก็จะไปเรื่อยๆก่อนว่าจะถึงไหน หาที่พักก่อนนะครับ เพราะว่าเดินมาก็นานนะครับ เริ่มหิวน้ำหิวข้าวแล้วหาที่พักก่อน แถวนี้มีแต่กอไผ่นะครับ กอไผ่ ไผ่น้ำ ไม้ไผ่ป่า นี่ครับ ก็จะไป หาที่พักนะครับหาที่ เย็นๆหน่อย น้ำไม่ค่อยมีนะครับ มีเล็กน้อยนะครับ ลมมาแล้ว ฝนจะมาหรือเปล่านะครับ ถ้าฝนมาก็ จะหาที่หลบฝนแถวนี้แหละ ว่า หน้าแล้งนี่มัน ดูต้นไม้ต้นไหนก็ ใบร่วงหมดเลยนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้มีนกมีเสียงนกด้วยแถวนี้ นกก็มีนะครับ เสียงนกนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับก็ ไม้ อาจจะทึบหน่อยน่าจะเย็นๆเราจะพักแถวนี้แล้วครับ หาดูที่เหมาะๆก่อน ก็จะผูกเปลพักที่นี่แหละหิวข้าวแล้วกินข้าวก่อน โอ้โห นี่ครับแถวนี้ก็ น่าพักหน่อย ครับ น่าจะไม่ร้อนเท่าไหร่ โอ้มีนกนะนกเยอะนะครับแถวนี้ ได้ยินแต่เสียงนก นกหลายขนาดพี่น้องเอ้ย หาเลาะเบิ่งก่อน มันสิมีหยัง เป็นตะเบิงบ่ โดนแล้วบ่ได้มาครับเพราะน้ำแดดฮ้อน โอ้ ทั้งแดดทั้งแรง น้ำก็แห้งหมดแถวนี้ บ่มีน้ำเลยนี่ แต่ว่าป่าก็ยัง อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ดูกัน ต้นไม้ใหญ่ๆยังนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมก็ หาที่พักก่อนนะครับ ว่าจุดไหน พักเพราะว่าไม่ไหวแล้วมันร้อน อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ต้องหาที่พัก ก่อน ร้อนอบอ้าวมาก เหนื่อยนะครับ เดินป่าหน้าแล้งนี่ไม่ไหวนะครับ ร้อนมาก ไม่ไหวไม่ไหว หาที่พักก่อน หาที่มา หาที่พักหาที่เหมาะๆนะครับ โอ้โห ก็ ไม้ใหญ่นะครับแถวนี้ โอ้โห ก็โอเคครับ ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังเขียวอยู่ บางจุดนะครับบางที่นะครับ โอ้ย ก็จะพักกันที่นี่ก่อนนะครับ เหนื่อยมากเลยนะ ว้า ร้อนมากๆเลย ร้อนมาก ก็จะ ผูกเปลก่อนนะครับ ผูกเปลพักผ่อนก่อน ก็จะผูกเปลก่อนนะครับ พักผ่อนก่อน ว่าไม่ไหวแล้ว ว้าว เขาก็หิวพี่น้องเอ้ย หิวเขากินเขาก่อน เอา จานแตกพี่น้อง โอ้ย อันยังตักเขากินบัดนี้ ว้ายไว้นี่เลย โอ้เกือบทุ่งเลยนี่ โอ้ โอ้ เตรียมกับเขามาครับ เตรียมกับเขามาเรียบร้อยมั้ย เพราะว่า ยามนี้หากับเขายากครับอยู่ป่าบ่ได้มีกับเขาเลย ก็เลยเตรียมมาครับ กินข้าวครับ หิวข้าวย่างมันมือ กินข้าวก่อนครับ ว้า อร่อยมากๆ ลูก ว้า แซ่บขนาดเลย กินข้าวข้ามกลางบรรยากาศนะครับ เสียงนกกระห้องครับโอ้ได้ฟิวขนาด ฮอดหน้าฝนก่อนพี่น้อง ถ้าฮอดหน้าฝนห้วยนี่ก็น้ำก็ละไหลนะครับ น้ำก็สิไหล น้ำขังน้ำก็สิไหลเพราะว่าน้ำไหลปุ๊บนี่ กระปูมันก็ สิลงมานะครับ เนาะมาจะทำอย่างกระปูลายได้ครับ ห้วยนี่ กระปูค่ายครับ บางคนก็เอิ้นว่ากระปูค่ายบางคนก็เอิ้นคนไทยก็จะว่าปูภูเขานะครับ แต่สำหรับอีสานเฮากระปูค่ายสำหรับผมเรียกว่ากระปูค่าย แต่เอิ้นมีคือเดียวครับ บางคนก็ว่ากับปูหินนะครับบางคนก็ว่าปูภูเขา แต่สำหรับข่อยครับ ผมเอิ้นกับปูค่ายครับในชุมชนใน ชนเผ่า แบบ นี่ครับ อยู่ถ้ำนี่ก็มีกับภูค่ายอยู่ใน หูไหม หูร้ายอยู่ถ้ำครับ อยู่แถวนี้แหละ แต่ฝนตกมากมันก็จะออกมาครับ มื้อนี้ก็ ภารกิจมื้อนี้ก็คือว่ามาหา การเขตพี่น้อง ว่ามันได้น้ำบ่ฝนตกเมื่อวานนี้ คืนวานนี้ฝนตกมันได้น้ำบ่เฮามาเบิ่ง ว่ามันสิได้น้ำบ่มันสิได้เขตบ่ครับ กินข้าวแล้วก็ นอนทานะครับทาให้มันค้ำพุ่นละ ค้ำเฮากับการเขต ได้มีหูจักครับ ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ พอกินข้าวอิ่มเราก็พักซะก่อน ผู้ปีนอนท่ามันค้ำ พอค้ำเราก็หาการขีด ที่ได้ไม่ได้มีหูจักนะครับ ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็มีเป็นเพอครับ เพราะว่าถือว่า มาดินนะครับ ในเลิกก็มักอยู่ป่าอยู่แล้ว อากาศอยู่ป่ามัน เย็นครับมันมูด กินข้าวก็แซ่บอยู่ป่า